อือหือ จัดจ้านมาก
ลำแต๊เจ้า แม่ก็บอก
ภาษาจีน
ฝากหน่อย
เมนูแรกก็ อะไรวะ ไข่เค็มผัดทะเล
ไปชมวิว
และนี่ก็ต้มยำน้ำข้นทะเลค่ะ น้ำข้นทะเลข้นคักมาก มันกุ้งหรือเปล่าไม่รู้
ข้าวหลามหม้อแกง
บอกว่าน้ำซุปนี่คือแบบเด็ดมาก
ข้าวหลามกับหม้อแกงเหรอ
เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งมา แล้ว
โอ้ คีตะ อ๋อ เมื่อกี้ที่ผ่านมา
คีตะปิด
คาเฟ่บางแสน ส่วนมากบางแสนเหรอนะ
เออ ส่วนมากอยู่บางแสน นี่จุยซี่ นี่ผัดเผ็ดเป็นตาแซ่บมาก
อุ้ย น่ากินเลย อุ้ย อันนี้นะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างคือดีเวอร์ จบยัง ผัดเผ็ดหมูป่าเลยจ้า อุ้ย ดูเครื่องแน่นเวอร์ อันนี้น่ากลัวว่ะ ไม่กล้า ขอชิมก่อนนะ จี๊ดจ๊าด
อันนี้ อันนี้ด้วย
นะ นี่ขอตรงนี้นะ จุยซี่เวอร์ นี่
ขาหมูอร่อยมากค่ะ เผ็ด
อร่อยมาก
อันนี้นะ
มันจุยมากอะเนาะ ให้จุ่มชิมดิ
คำใหญ่
แล้วก็พริกกระเทียมก็คือแบบว่าให้มาไม่อั้น
เออ ไม่อั้น
แล้วปอกให้ด้วยนะ อือหือ ละลายปะ
ละลายในปากเลยอะ
ดี โคตรดี ทุกอย่างจัดจ้านมาก
หมูเด้งๆ อ่ะ นี่ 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 นี่
เราต้องเติมคอลลาเจนนะ มับเข้าให้ แกมพริกปะ
เนี่ยค่ะ หมูอร่อยมาก
ใช่
นี่เลยพริกเลย
มันบ่เผ็ดหรอคะ
เผ็ดอยู่
แต่มันเข้ากันนะ แต่มันเข้ากัน
เนาะ หนูกินบ่ได้ มันเผ็ดแฮงนะ ร้านกี่บาท
เดี๋ยวค่อยคิด เอากลับบ้านเถอะ แซ่บหลาย
เอาอะไร
แซ่บหลายจะไม่อยากวางช้อน
เขียนว่ายังไงเอ่ย
พี่กรณ์ยังไม่หายเผ็ดเลย
อะไรกินอ๋อ ATH
เมนูแนะนำเขียนเมนูแนะนำอะไรอร่อย
ไม่เหมือนเขียนนี่หว่า
ขาหมูคือที่สุดปะก็เขียนแนวยาวจ้ะยาวลงมา ร้านก็จะหายากนิดนึง ร้านชื่อว่าป๊ะเท่งป๊ะข้าวขาหมูนะคะ จะเข้ามาในซอยซอยนี้จะอยู่ทางเส้นอมตะปะเส้นอมตะเหรอ ศาลเจ้าพ่อเสือ search ชื่อร้านก็ได้ นี่ข้างหน้านี่เลย
ศาลเจ้าพ่อเสือจ้า
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ซอยศาลเจ้าพ่อเสือคนน่าจะรู้จัก
ถ้า search ว่าศาลเจ้าพ่อเสือก็น่าจะเจอแล้ว
ใช่เจอเจอเจอ
นี่ปากทางร้านลับลับจริง ๆ ลับหูลับตาลับหาไม่เจอ นี่เลย ตรงข้ามกับตลาดนี่ไง
เออตลาด
ตรงข้ามกับตลาดจิตพินัน
อืม
เปิดทุกวันตลาดนะไม่รู้แต่ร้านนี้ไม่รู้เปิดปิดอะไรยังไง แต่ตรงข้ามกับตลาดนี้เลย